สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้เรามาป่าใหม่ ป่าที่เคยมานานมากแล้วแต่อยู่ขอบเขา ติดกับหมู่บ้าน เป็นบ้านพักร้อนค่ะ เดี๋ยวมาดูนะคะว่า เราเดินหาดูก่อนว่ามีเห็ดไหม ตามไปลุ้นกันเลยค่ะ ป่าตรงนี้ก็โอ้ยเมื่อกี้มีแดดอยู่เลยมืดแล้ว <laughs> ต้นไม้ก็มีต้นสนตายเยอะเหมือนกันนะคะ แล้วก็ต้นไม้ที่มีใบก็ร่วง หมดแล้วค่ะ เข้ามาในป่าแล้วไม่ค่อยมีแสงแล้วค่ะ ไปลุ้นกันเลยนะคะ เพื่อนดูค่ะนี่เห็ดแบบนี้กำลังขึ้นเลยจ้ะ เหมือนเห็ด สาหร่ายอะจ้ะ เพื่อนๆดูค่ะ เจออยู่นะนี่ เก็บเลย นี่ต้นใหญ่ๆ นี่จ้ะ ใต้ต้นจ้า
นี่ไม้
เกิดจากซากไม้เนี่ย นี่จ้ะ หาต่อจากซากไม้ดีกว่า เราเจอเห็ดเหลืองค่ะ นี่จ้ะ ดอกนึง เห็ดเหลืองอยู่ ตรงใต้นี้ นี่ ได้สองดอก วินี่อีก นี่ค่ะ ตาม อุ้ยหลายดอกอยู่ค่ะ เดี๋ยวไม้ออกก่อน ดีใจดีใจเจอเห็ด นี่จ้า มาดู หลายดอกเนี่ยนี่ คงหนาวอะจ้ะ นี่ อุ้ยร่วง นี่ไหม เพื่อนค่ะนี่ อยู่ตรงข้าง ซากไม้ เปื่อยเลยโดนน้ำให้เพื่อนๆดูนะคะ นี่ค่ะ อากาศก็เย็นอยู่อะ ว่าไปเจออยู่นะนี่ นี่ค่ะ แต่ว่าเขาก็ เตรียมจะบ๊ายบายแล้วนะ <laughs> หาโต เพื่อนดูเราเจอเห็ด หนังไก่เละหมดแล้วค่ะ แต่มีเห็ดเหลืองอยู่ดอกหนึ่ง นี่ พอได้อยู่ ได้อยู่จ้านี่ ก็ มันเห็ดมันหายากกว่าเพราะว่า มันต้องเข้าไปที่แห้งๆหน่อย ตรงนี้มัน แฉะแล้วเห็ดมันน่าจะเน่าที่อยู่ทางนี้ก็จะเป็น ตะวันออกนะ นี่จ้า เก็บ เห็ดมัน <laughs> โดนความเย็น น้ำเยอะ นี่จ้ะ อยู่นะ เพราะว่ามันอยู่บนเนิน ดูต่อดิ ฝั่งนี้มีไหม เพื่อนดูค่ะ เขากำลัง นี่จ้า นี่ นี่ตอนไหน นี่ค่ะเพื่อน โดนน้ำ ฝนตกเยอะ นี่จ้า ว่าเสียดายน้ำเยอะค่ะ นี่ นี่จ้า ค่ะเพื่อนๆ <laughs> มันแฉะค่ะ มันแฉะ นี่ ยังดีอยู่ นี่ พอได้อยู่ ดู ใหญ่เลยค่ะ เพื่อนดูมีแต่เห็ดที่แบบว่าโดนน้ำเยอะค่ะ เขาก็เปื่อย เพื่อนๆคะนี่ค่ะที่ว่าเป็นเห็ดพิษนะคะ ก็ดูที่ขานะคะ เนี่ยก็จะเป็นสี ไม่ใช่สีเหลือง หัวตรงนี้จะนูนๆ ไม่ใช่เลยนะคะ แล้วก็ใต้ก็จะไม่เหมือนค่ะ เป็นเห็ดพิษจ้า นี่ค่ะเพื่อนๆ ดูที่ว่าใช่ไหม อ้าว ใช่เลยค่ะ เนี่ยเห็ดทัด แต่โอ้โห นิ่มมากเลยค่ะ แต่ว่าใช้ได้อยู่ นี่ เพื่อนดูค่ะ ก่อนกลับ เราจะกลับแล้ว แต่ว่าขอเห็ดนิดนึง นี่ค่ะ ได้อยู่จ้ะ คนชอบเก็บเห็ดเนาะ ตอนเราเคยมาเที่ยวตอนแรกๆอ่ะ แล้วเราก็เก็บเห็ดกับ น้องคนนึง มีเรื่องเล่านะ <laughs> ระหว่างที่เรามันเห็ดมันเยอะมาก ตอนนั้นก็พาไปที่ไหนก็ไม่รู้เขาพานั่งรถไปอะค่ะ แล้วตรงไหนก็ไม่รู้อะเก็บก้มหน้าก้มตาเก็บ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  ปรากฏว่าพอเงยหน้ามารู้ไหมคะว่าเจออะไร <laughs> ไม่อยากจะพูด เจอกวางค่ะ กวาง ไม่ใช่กวางมูสนะ กวางทั่วไปที่เรากินกันอะ ก็คือ เขายืนมองเราค่ะ <laughs> เราตกใจช็อกเลย ช็อกหมายความว่าตะลึงทำอะไรไม่ถูกอะ แต่ว่าเขาอะ เนี่ย เขาก็ตกใจเรา เราก็ตกใจเขา เขาคงคิดเลยว่า เฮ้ยเฮ้ยนี่อาหารฉันนะ อย่าเอาของฉันไป แต่ว่าสัญชาตญาณสัตว์ อย่างกวางอะ เขาก็จะกลัวใช่ไหมคะ แต่ถ้าเป็นกวางมูสเราอาจจะโดนเตะไปแล้วก็ได้ ให้เพื่อนๆดูเราขึ้นมาที่สูงเลย เราคิดว่าร้อนๆมันน่าจะมีบ้าง เอาเท่านี้ค่ะ เพราะว่า วันนี้ทำงานแล้วก็ คิดว่ามาเห็นแสงแดดก็เลยนิดนึง นี่ค่ะ มีอยู่ตรงนี้ นี่จ้ะ เพื่อนๆคะนี่ นี่จ้ะ พอได้อยู่ นี่จ้ะ นี่ค่ะ นี่จ้ะ กด ตรงไหนอีก นี่นี่นี่ ไม่เห็นอยู่ นี่ขาเขาจะใหญ่อยู่ มันจะนี่ นี่ค่ะ